การโดดของพ่อนี่หมายความว่าจังไงครับ
ก้อนจีไทยแตกทวนทวนนะ
โอ้แสดงว่าผานก็เข้าดีเป็นบ่พ่อ
ผ่านผ่านเขาดี
อ่า
แต่ว่า
นี่แหละเขาจะเรียนว่าแรงกว่าใครโดนใจกว่าเคย
แม่น
เอ
เนี่ยสวัสดีคร
อ สวัสดีครับผั
บ
มอ่าพอดีครับมาต่อมาสัมภาษณ์อีพ่อเที่ยงที่นี่ครับ ว่ารถคันเก่าของเราน่ะเราเราใส่มาจากยี่ห้อ แล้วก็ความรู้สึกเป็นยังไงที่ว่ามาเปลี่ยนเป็นค่ายของแทรคเตอร์อิเซกิคุณพ่อ
ยังว่าลองลองขับบังคือส่งสีไข่
อ่า <laughs> ใคร
ส่งสีไข่จักยัก
ใครหมายความว่าไงพ่อใครคำว่าใคร
มัน มันไวก็กันนะ
โอ
ไวแห้ง
อืม
้
ก็กันนะ
อ่า
อันนั้นกัน เออสุมันนี่จะเล่นยังไงดับนะกันเบือนมันว่าอยากเบือน
โอ้ อ๋อ
อันนี้ไข่นี่ก็คือ
ว่าอยากเบือน
รอบมันบ่มีปัญหาแม่นบ่พ่ออ
มันแห้งก็กัน แม่นอยู่
อืม
ืม
ตอนนั้นมัน ตนจะลุบ ก็อยาก ได้ทายสิ้นล้นนะ
อ๋อครับ
อ๋อบานี่พ่อได้
อืม
เคยขึ้นขับรถไปของแทรคเตอร์อิเซกิของเขาเนี่ย
ร่องมือละเด้
อืม
อ่าเป็นยังไงบัดนี้ตอนร้องตอนร้องเป็นยังไง
ห้อย แห้งนี่สาดทวนทวนอยู่นะ
โว้โต
อืมมันตอบโจทย์พ่อบ่ครับมันตอบโจทย์พ่อบ่
เออ โดดตรงลงเลยหรอวะ
อือฮึ
โอ้ยโดดโดดเดียนนะ
อ่า เออบัดนี้อันพ่อไปร้องเนี่ยตอนไปร้องเนี่ยพ่อไปร้องปันละไปหรือไปไปร้องไถซื่อ
ร่องไทยเสียอันก็สิไข่ดอกเดียวมันมันเป็นแต่
โอ้
แห้งกว่ากันอยู่วะ
โอ้
ส่งส่งคล่องแคล่วกว่ากันเนี่ย
แมนครับแมนเพราะว่าตัวนี้ของผมเนี่ยมันเป็นสิเป็นสามสูบนะครับสามสูบนี่มีมีค่ายเดียวที่ว่าไอ้รถอ่าประมาณสี่สิบนะครับสิมีเทอร์โบอ่าที่ว่ามันโดดที่ว่ามันโดดคือพ่อว่านี่เวลาเหยียบเข้าไปนี่ลักษณะการโดดของพ่อนี่หมายความว่าจังไงครับ
ก้อนจีไทยแตกทวนทวนนะ
โอ้แสดงว่าผานก็เข้าดีเป็นว่าพ่อ
ผ่านผ่านเขาดี
อ่า
แต่ว่า
นี่แหละเขาจะเรียนว่าแรงกว่าใครโดนใจกว่าเคย
แม่น
เอ
เนี่ย
อเขาเกียร์ไหนไถพ่อนี่ตามที่พ่อทดสอบเมื่อนั้น
อืม
หมายวันเจียสองแล้ว
ว้าวฟงลงลงเลยมาพ่อเอ
จวดจวดนะ
อ
จังสิใครอยู่เป็นท่านใจอยู่
อ่าแต่ว่าตอนนี้นี่ที่มาเรียกค่ายของผมเนี่ยคือพ่อไปทดสอบรถรถเรียบร้อยแล้วร้องเรียบร้อยแล้วเนาะ
ทำงาน ล่องแล้วแต่
อ่า
ถือใจเนาะพ่อเนาะ
ว่าขั้น
อืม
ขั้นก้อนกันเห็นว่าหกปีแล้วก็ยังบ่ปานใด
อ่า
อืม
แก้ไว้ก็ซ่า
อ่า
เสื้อที่ฮอด
คันคันก่อนนี่ใส่มาหกปีไปจับคันนี้แค่วินาทีเดียวพ่อตัดสินใจเลือกอิเซกิเลยมาพ่อนี่
เรียกกันนี้เลยแล้ว
โอ้โห
ได้ยินข่าวว่า
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
ได้ยินข่าวว่าอยู่พ่อเอวแม่จังมือเกาะ
เออ
เอวแม่จังมือเกาะ
ว่ามันจะดี
บ้
เ
วะจะนั่นนะ
าตัว
ออ อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังได้ได้ได้เลือกแล้วเนาะ
มันจะดีว่าเราอะแต่ว่า
หนึ่ง
พ่อได้เลือกแล้วตอนนี้
อยู่กับผู้เฮ็ดนะเนาะอันผู้เฮ็ดดีก็ดีคือว่า
แม่น บัดนี้อันอีพ่อเที่ยงเนี่ยใส่มาจากรุ่นแล้วพ่อตามที่ใส่รถไถมานี่
แต่ว่าได้ไปขับเบิ่งมีมีอยู่สองรุ่นรุ่น สี่สิบ สี่สี่สิบห้าแล้วก็ สามสิบสี่ก็ได้ใส่อยู่
อื
อ๋อ
มเคยใช้มาหลายรุ่นแล้ว
แต่ว่า
มาไหน
ได้ใส่อยู่
บัดนี้แต่ว่าอั่นการดูแลรักษานี่เพราะว่าเราเคยใช้รถไถแล้วเนาะ มาของอิเซกิเนี่ยมันแตกต่างอะไรบ่พ่อ
อ๋อแตกต่างหลายมันระบบมันดีกว่า
เอ
ระบบดีกว่ากันเนี่ย
อ คำว่าดีกว่าของพ่อเนี่ยมันมองไหนที่ดีกว่าจากรุ่นเก่าๆของคุณพ่อ
มองเขาเกียร์
อ่า
ง่าย
อ่าเข้าเกียร์ง่าย
เขาเกียร์ง่าย
อ่า
อันนั้นเขาเกียร์รถ
อ่า
เฮีย เกียร์รถได้ขับมานะ
โอ้แสดงว่ารุ่นเก่าๆของพ่อนี่ใส่มานี่เป็นเกียร์รุด
โอ้ยซ่า ซ่าโอ้ยว่าทันใจ
อืมรอบรอบมันมันได้รอบรอบแต่ว่าของแทรกเตอร์อิเซกิมันสิมีเทอร์โบเข้ามาเสริมเนาะพอเข้ามาเสริมแล้วเนี่ยการเหยียบเนี่ย
มันรอ มัน ไปไปล่อง
มันสู่
ล่องมือน่ะมันไวนะ
เออ
ซ้ายขวาซ้ายขวาไวนะ
เอาบัดนี้เดี๋ยวว่าผมมีถามถ้าไว้ยังซี่สิไหวบ่บัดนี้
เอาไว้
ควายขี่เด้บ่แม่นว่าสิเอาใจ
ไว้
มาเฮ็ดมาเฮ็ดวัยรุ่นยกล้อเนี่ย
เออ อ่าบ่เอาเด้บ่เอาเด้ การดูแลรักษารถนี่ก็โอเค
กะสิไว้กะสิไว้เราก็ว่าเคยเฮ็ดคู่มือขับคู่มือ
อ่า อ่า เออ
จังว่าคนว่า วังเปลี่ยนรถว่างันคนว่าเอ้า บ่ได้ขับรถเป็นตะอยู่อะไรวะนี้
เอ อแล้วเนี่ยใส่รถแบบเคยใส่คนเคยเฮ็ดงานน่ะบ่ซะไปสิมานอนเว้นก็บ่ได้เด้
เคยเคยขับคู่มือ
อยู่ซื่อๆบ่ได้เด้อีพ่อน่ะอีพ่อ
อะแม่น
ว่าแล้ว
อยู่ซื่อๆบ่ได้เด้อืม
เรามา บัดนี้
มี
หลายๆรุ่นที่เราเรียนมาเนี่ย
มีลูก
อ่า
ลูกค้าว่าเอิ้นไปไถให้แน่ไถของเจ้าของแน่นละ
อืมครับ
อ่า
มันจะทันใจว่ารุ่นนี้สิทันใจอยู่
เราเรียนมาหลายๆรุ่น ครับ เรียนมาหลายรุ่นแล้วมันเลยมาเลือกอิเซกิของเฮานี่แหละครับหน้าฝนช่วงนี้ก็เริ่มเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วพอเนาะตอนนี้น่ะไถไว้แล้วถาปัน
แต่ แต่ว่า แม่ ไถไถไว้แล้ว
ท่าปัน
อ่าถาปันโทรไปเล็งเบาหัวหยองเอารถมาทำไมเอามาทำไมพอสิ
แม่น
สาม
ปันพอสิปันฝนที่ตกค่ำว่าท่านเอา
สามทงสามธงแล้วนะ
จัดให้เลย
อ่าสามธง
อ่า บ่เฮ็ดหน่อยนะท่านผู้ชม
สามธง
แม่น
มาสามธงแล้ว
เฮ็ดหลายเด้นี่
แม่นครับ
ถึงเฮ็ดถึงรับจ้างบ่ธรรมดาเด้นี่ ได้ ของแท้มาแล้วบัดนี้บ่ธรรมดานี่ความเร็วนี่สุดยอดบัดนี้สิบ่สิบ่
แม่น อีพ่อขอมาเนี่ยทีมงานเบาหัวหยองจันไห้เลยเพราะอืม
อ่า เออ จัดให้บัดนี้อ่ะบัดนี้คันเก่ามันซ่า
อืม
มาเจอ เอ็น ที ห้าสี่สอง สามสูบติดเทอร์โบ
อืม
จังไหนเนี่ย
อืม
ผมก็ฝากคุณพ่อนี่บอกต่อเพิ่นนะครับว่ามันสิเป็นยังไงความแห้งนะครับผม
อืม
จังว่าคันคัน
อ่า
แรงกว่าใครโดนใจกว่าเคยเนาะไอ้พ่อเนาะ
มัน คันคันมัน คันมันเขาทำหมู่ก็สิซื้อน้ำลาย
อ่า อ
เออครับประ
อยู่เขาเจ้าว่า
่าอันนี้ก็
หยัดน้ำมันพร้อมได้พ่อ
ครับ
บ่
อืม
อื
แม่นครับผม
แม่นครับ
ม
เพราะว่าตัวนี้นะเป็นเครื่องไดเรกนะครับบล็อกของอีซู
ซุ
อือฮึ
นะครับผม
ซุ ซุเหมือนมันบ่อยากประหยัด
อ่าที่
อ่า
บ่ประหยัด
นี่ก็อ่า
น้ำมันก็บ่ประหยัดนะ
ครับผม
กิน
พอดีมื้อนี้นะครับทีมงานเบาหัวหยองนะครับกับเบานุ่มนะครับ
อืม
อ่าก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับในคลิปนี้นะครับขอฝากอ่าแทรคเตอร์อิเซกิอุดรธานีนะครับไว้ในในอ้อมอ้อมกอดนะในหัวใจนะครับอ่าท่านไหนนะครับสนใจอยากมาอยู่ในครอบครัวของแทรคเตอร์อิเซกิเหมือนอีพ่อเที่ยงนะครับเคยเล่นรถมานะครับอ่าทักมาได้นะครับศูนย์
นะ เออ
เก้า สาม สาม ห้า เก้านะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ แปดนะครับผม
ครับ
ทักมาได้ครับ อยากให้ไปไปหาได้หมดปอน้อยบ่ครับอ่าอ่าบ่าวนมบ่ครับบ่าวดีดงอ่าหรืออ่าบ่าวสองอินดี้
อืม ครับ อืม แม่นครับ
ได้ครับผม
อยู่ในทีมงานของบ่าวหอยองเนาะ
ทักเข้ามาครับผมทักเข้ามาครับผมถ้าอยากเป็นครอบครัวแทรคเตอร์อิเซกินะครับทักเข้ามาได้นะครับ
อืม ตากเข้ามา
ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด แต่มื้อนี้อ่าบ่าวหัวหยองและก็บ่าวหนุ่มขอขอบคุณอีพ่อเที่ยงนะครับในโอกาสนี้อ่าฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์ของอ่า
แม่นครับ ครับ
แทรคเตอร์อิเซกินะครับทีมงานบ่าวหัวหยองแทรคเตอร์อุดรธานีนะครับผมมื้อนี้ขอสวัสดีครับผมครับขอบคุณครับของคุณพ่อครับผม
สวัสดีครับ สวัสดี ครับ